สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้ว แม่ยายเภามาอีกแล้ว พี่น้องแฟนคลับ FC เฮา พ้อกันอีกคลิปหนึ่ง นั่น
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้พาพี่น้องเฮาทำอาหาร
แม่นค่ะ
บอกพี่น้องเฮาด้วยสิเฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้สิคั่วกบใส่ผักคาด
ใส่ผักคาดเป็นแนวใด
นี่ผักคาด
ให้เป็นแนวใด พี่น้องเฮาหลายๆคนบ่ฮู้จักเด้ โดยเฉพาะผมนี่ล่ะ ผมก็เพิ่งเห็นนี่ <laughs> ผักคาด
อันนี้
ใส่เบิ่ง
อันนี้ผักคาดน้อย เขาเจ้าเอิ้นผักคาดน้อย
เอา มันมีน้อยกับใหญ่ติ
ผักคาดนี่ อันมันสิฉายาของมันคือ มันสิเด้า
เด้า
เด้าลิ้น
โอ้
เด้า
โอ้
ผักคาดนี่ คันผู้ใดมักเด้านี่จะต้องกินผักคาด
ว่าไงว่ามันเฟื่อนแม่นบ่
มันเฟื่อน
อาการเดียวกันบ่
มันคล้ายๆ มันกินแล้วมันสิเฟื่อน เฟื่อนมันนี่ เขาเจ้าจะยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ลิ้น เขาเจ้าเรียกว่าผักคาดมันเด้าลิ้น
คือว่าไงว่าเข้ากันไปยังกับคั่วกบ
แม่น อันนี้ผักคาดน้อย ใช่ มันสิเด้าลิ้นดี
โอ้ อันใหญ่
อันนี้ผักคาดใหญ่
อันใหญ่นี่เด้าบ่
ผักคาดเกษตร เด้าแต่บ่เด้าแฮงตอนน้อยๆ
โอ้ย เอาอันน้อยๆนี่ละไว้
เรียกเอาอันใดเนี่ย
เอาอันน้อย เอาอันน้อย
ผสมกันไปเลย
อ่ะ แม่เว้าแล้วสิคั่วกบใส่ผักคาดนะครับ คาดน้อย คาดใหญ่ ตำบักพริกเข้ากันปึ้งๆ เอา คือบ่ตำที่นี่ คือบ่ตั้ง
ไปสั่งกระเบื้องมันนี่
โอ้ อันนี้คือดอกบวบ โอ้ย ดอกบักอื้อ โอ้ย
ดอกบักอื้อ
ดอกบักอื้อ พี่น้องเขาว่า ได้จักโตกบ ได้สองโต แต่ว่าพ่อใหญ่ทรายเราไปได้มา เราไปใส่เบ็ด
แพ้
แพ้มวยปลาม่อน
แพ้มวยปลาม่อน
<laughs> ถือว่าปลาม่อนจ้ะ
เซียนแพ้มวยปลาม่อน
เราไปใส่เบ็ดกบ ผมก็ได้ว่า เอ้า คลิปต่อไปสิพาพี่น้องเฮาไปใส่เบ็ดกบคือกัน พ่อใหญ่ทรายเรา พ่อใหญ่ทรายเรายืมอาวุธเจ้าของมา พ่อใหญ่ทรายยืมเบ็ดไป ขอยืมเบ็ดเจ้านี้เด้อว่าซั่น เราเอาไป 30 หลัง เราใส่ 15 หลัง ใส่ปลา 10 หลัง เหลือมาห้าหลังกลับคืนมา พ่อใหญ่ทรายได้กบเก้าตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาคลิปต่อไปแล้วพาพี่น้องเฮาใส่เบ็ดกบนะครับ เอาเดี๋ยวค่อยใส่เบ็ดกบนะครับ หาคลิปนี้เบิ่งแม่ใหญ่เภาคั่วกบซะก่อนนะครับ คั่วกบใส่ผักคาด พี่น้องเฮากินนำกันนะครับ
ใส่ผักคาด
นี่นะครับ
เด้าลิ้นดีค่ะ
อาหารบ้าน
มาเด้าช่วยกันพี่น้อง
เออ อาหารบ้านๆเฮานะครับ นะครับ อาหารอยู่บ้านๆเฮานะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ได้มาก็ต้องทำกิน พี่น้องเฮาหลายๆคน โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ปัจจุบันนะ <laughs> อ่ะ แล้วรอให้มันสุกนะครับ พี่น้องเฮากินซิมนำกัน มันสิเป็นจังได ระหว่างคาดน้อยกับคาดใหญ่นี่ อันใดสิเด้าดีกว่ากัน
เออ เด้า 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 มาเด้าช่วยกัน
นะครับ อ่ะ สองเฒ่าทำอาหารนะครับ คั่วไปแล้ว
คั่วพี่น้อง เอาอัน
เอาหยังใส่
เอาเคี่ยงใส่คั่ว อันดับแรกเราจะคั่วใส่ก่อน คั่วใส่ทุกอย่างแหละ เอาเครื่องใส่พร้อมละ แต่ว่าก็สิเอาผักใส่พร้อมหั่นล่ะพี่น้องค่ะ
คั่วผักกับ
มีลูกโดดพร้อม มีลูกโดด
บักพริกขาว
แม่น
ขาวซื่อเด้พี่น้องนี่ เผ็ดแท้เด้นี่
อันนี้
หูไหม้
เอาจังซี่สิเอาใส่ก่อนมัน
โอ้
นานสุก
อันซุ่มนั่นสุกเอาใส่ก่อน
แต่ว่าอันแนวตบท้ายนั่นแม่นอัน ผักกะแยง
โอ้
พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งผักกะแยง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักกะแยงแม่ยายเภาปลูกไว้ งามขนาด
แล้วเภาสิจิตถ่าทั้งนี้
โอเค ย่างเลาะเล่นจักคราวหนึ่งนะครับ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว โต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  อู้ พุ้นน่ะ นี่อันกะละมังหนึ่ง <laughs> อันนี้อีกกระถางหนึ่ง นี่อีกกะละมังหนึ่ง พี่น้องเอ้ย แม่ยายเภาเอามาปลูก ปลูกมื้อนั้นกับแม่ยายเภา ทางพี้ก็มีคือกันนี่พี่น้อง ทางพี้ก็มีคือกัน นี่ก็แม่นคือกัน ผักกะแยงนะครับ มีแต่กะแยงล้วนๆ นี่ เพี้ยอีกอันหนึ่ง ช่วงนี้บ่เน้นผักอีตู่ <laughs> ช่วงนี้บ่เน้นผักอีตู่ โอ้ แต่เก่าอัน หันใส่กันกับอันยอดบักพริกก็เข้ากันปานใดเด้แม่ อันขั่วกบนี่ แม่น ยอดบักพริกนี่ครับ ยอดบักพริกอ่อนขั่วใส่กันนี่ครับ โอ้ ส่งกลิ่นหอมนะ บ่ทันได้เก็บผักกะแยงให้แม่ลำเภาอยู่ตอนนี้ เก็บแม่ผักกะแยงให้แม่ลำเภาจักบาทก่อน เอางามๆ นี่เนาะ
เอางามละ เอาที่เทิงถางก่อนนะ เออ เทิงก่อน
เนี่ยคือว่า
บ่ เอาเทิงก่อน บ่ เอาเทิงใต้ปลูก
โอ้ อันใต้ปลูก
อันนี้
เอาไว้กิน
เอาไว้กิน อ๋อ ซ้ำไว้ซื้อก่อน เนี่ยก็แช่น้ำไว้ซื่อ
แช่น้ำไว้ซื่อว่าซั่นพี่น้องนะครับ แช่น้ำไว้ซื่อๆ นะครับ เดี๋ยวเก็บผักกะแยงจักบาทก่อน ฮึบ นี่ เอ้า ทำนี่ก็พอละ เดี๋ยวมาร้อยผักกะแยงแม่ยายเภาตัวนี้กันมางามแท้ นี่ <laughs> ร้อยผักกะแยงแม่ยายเภา ไป เอาผักกะแยงเราไปให้เราพี่น้อง เอามาให้เด้อผักกะแยงน่ะ อยู่อันนั่น ละ ร้อยผักกะแยงแม่ยายเภามาให้แม่ยายเภา <laughs> โอ้ ของแท้เลยว่ะ
คั่วน่ะ คั่ว เอาผักคาดลงไปคั่วด้วยกันแล้ว ผักหลายๆ ว่าผักสิหลาย มันบ่หลายเด้อ นี่
ยุบเลย
ยุบ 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 ยุบ
ยุบแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บจ้ะ
หอมห่วยๆ ด้วยกัน
น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลแล้ว อาหารบ้านๆ เฮาสิล่ะพี่น้อง หน้านี่ขั่วกบ แกงปลา นะครับ ต้มส้มกบใส่ผักกะแยง นี่เมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง บ้านเฮา เป็นอาหารผู้เฒ่ามักเด้ คันผู้เฒ่ากับผักกะแยงนี่คือเข้ากันอำลำเลยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเฮาทางอุบล พลาดบ่ได้ ทางบ้านจะพืชใต้นี่คือผักกะแยง
ยายเด้อผู้หนึ่งละมัก มักผักกะแยง ผักคาด
มาล่างพ่อกับมักคือกัน แม่น โดยเฉพาะผมนะพี่น้อง มักคักมันผักกะแยงนะครับ ผักกะแยงแน่ เนี่ยแนวหอมๆ นี่ ขั่วใส่บักบวบ ขั่วกบใส่บักบวบ โอ้ย ส่งกลิ่นหอมห่วยๆ มาเลยนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ
ขนาดท่านได้ใส่ดินี่
แม่น
ท่านได้ใส่ แต่ว่าตอนนี้ขั่วอันนี้ล่ะ คนใส่ลูกโดดลูกเดดใส่กันหมด โอ้ย
กินเพื่อพี่น้องเฮาผู้อยู่ผู้กักตัวอยู่ทางไกลทางไกล สู้ๆ เด้อพี่น้อง
สู้ๆ เด้อพี่น้องเฮา อัน
ยอดเลย
พี่น้องเฮาคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ ผมกักตัวอยู่ ได้ตอนนั้นมื้อตอนนี้ อ่ะ เฮ็ดไปสู้ๆ ไปพี่น้อง เอาเพื่อ สุขภาพเฮาล่ะ
ระมัดระวังเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ได้ ปิดดัง
ขอบคุณพี่เล็กเด้อ แม่น พี่ขึ้นพี่เล็กแล้วกันคอมเมนต์มา อ้วนไลน์มาบอกว่ารักษาเจ้าของเด้อ
มาบอก
พี่เล็กก็รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ
แม่น อ้ายหนุ่มคือกัน เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาผู้อยู่ทางไกลทางไกล ลูกเต้าคือกันนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัว อีพ่ออีแม่เฮานะครับ ทางแม่ๆ นะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามข่าวถามคราวกัน แม่ยายพ่อกับพ่อใหญ่ตายก็ออกจากท่งแต่ท่านี่ล่ะ หาอยู่หากิน
แต่สิไปตลาด แต่เกิบขาดยังไปตลาดบ่ได้เนาะ
เอ้ย ไปเฮ็ดจังได๋ก็เกิบขาดมื้อนั้น
โอ้ย มื้อนั้นนั่นไปอาบน้ำไฮ่นา
บึ้ย
อันมื้อไฮ่นา เกิบขาด เกิบขาดได้ เฮ็ดคือสมัยเก่าเฮาแหม
เฮ็ดจังได๋
เอาอันที่เขาเจ้าเอาเสียกมัดแม่นบ่
เออ
แล้วก็ลางเทื่อก็เอาหนามบักเบน หรือว่าหนามไผ่หนามหยังที่มันขัด แต่แม่ลำเภาได้ตะปูน้อย ตีขัดไว้
<laughs> เป็นตาสงโตนเนาะ
ใส่แล้วเท่านี้ล่ะ ขัดไว้แล้ว
โอ้ ขัดไว้แล้ว ใส่ได้เฉยบ่
ใส่ได้เฉย ขัดไว้ เอาตะปูขัดไว้เห็นไหม เปิดดอกบักอือลงไปแล้ว คั่วใส่กันนะพี่น้อง คั่วมันสุกใส่กันก่อน คั่วมันสุกใส่กัน แต่ตอนนี้หอมห่วยๆ อยู่
อาหารผู้เฒ่า
ปลาร้าลงไปใส่ ผงนัวลงไปใส่
แม่นหยังผงนัว
ผงชูรสนั่นล่ะ
ผงชูรส น้ำลายไหลแล้วนะครับ
แต่อันนี้สิตบท้ายดอกนี่
โอ้ ผักกะแยงคือตบท้าย
แล้วสิเอาน้ำใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง
อ๋อ คั่วนี่คือใส่น้ำพอกระเจาะเนาะแม่เนาะ
แม่น คั่วแล้ว คั่วมันสุกแล้ว
คั่วใส่ผักคาด โอ้ มันคักปาน
คั่วใส่ผัก ได้กินผักกินนี่นี่ล่ะ บ่เอาน้ำใส่หลายเด้
มันสิเป็นต้ม
มันจะเป็นต้ม สองเฒ่าเว้ากันเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
นี่นะครับ หามาได้เฮาก็กิน
ใส่อีกจักหน่อยก่อนมันน้อย
หามา
มันสิบ่ได้ นี่
หามาได้เฮาก็กิน เฮ็ดกินนะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับ นี่ล่ะบ้านๆ เฮานะครับ ช่วงนี้นะครับ เออ แต่ว่าปีนี้ฟ้าฝนมาแต่หัวปีได้มีกบ กบใหม่เด้พี่น้อง บ่แม่นกบเก่า
อุ้ย เว้าไปใส่ก็บ่ลืม อันแพ้มวยปลามอนนี่
<laughs> หน้าลาบ่ข่อยบัดเนี่ย หน้าลาบ่บัด
บอกว่าจะตาย ถืกแต่หมาย่อง
หมาย่อง
สามหลังสี่หลังหมาย่อง อันแต่ย้อนว่า อันหมาแต่วุ่นๆ อยู่เนาะ ขึ้นแตกโคบๆ อยู่ว่าซั่นว่าเนาะว่า
มันไล่กบหนีกันแต่พร้อมบ่เข้าแล้วแม่
ไล่กันให้แล้วว่า เขาตาย้อนกับมุนน้ำหมา หมาย่อง
ซ้ำมาไปล่ออันหมามาย่องเขาเพิ่นตัวนี้ โอ้ย เอา
หมาแต่โคบๆ อยู่แล้วว่า
ไปแนวใหม่เฮาบัดนี้
ไป
พาพี่น้องเฮาไปเฮ็ดแนวใหม่นะครับ พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับ ช่วงนี้นะครับ เห็นน้ำพ่อเฮ็ดกับข้าวแน่นะครับ สู่อยู่สู่กิน
อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ
มาเปิดเบื่อพี่น้องเพิ่นยังให้กำลังใจดีอยู่
ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีหลี
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจอยู่นำกันนะครับ
ทุกคนก็ว่าผมกดไลค์กด
คลิปเก่าๆ พี่น้องเฮาก็เข้าเบิ่งเด้
ว่าซั่น บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า
ขอบคุณ ขอบคุณ
โอ้ย จะมันดีคัก ให้กำลังใจสองเฒ่าว่าซั่น นี่คือกำลังใจอีหลีพี่น้อง
แม่น ยาใจ
แม่น
นะครับ กำลังใจที่ดีนะครับ นะครับ สู้ๆ ไปนำกันนะครับพี่น้อง เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ นะครับ ฝนรัวๆๆๆ แล้วฟังเสียงบาดนี้ ยัง
คันได้เปิดเทื่อก็หอม
นะ
คันได้เปิดคือ
นะ อุปา
โอ้ย กินนี่สุดยอดเลยพี่น้อง นะ
ท่านซิมไปนี่แม่
กินนำกัน
ท่านซิมไป
บ่ ซิม ซิมตัวนี้ล่ะ ย่านเพิ่นว่าผู้ฮ้ายกินกบดิบ
ผู้ฮ้ายเสียก็ผู้ฮ้ายกินกบ
ย่านเพิ่นว่าผู้ฮ้ายกินกบดิบ
โอเคเลย เอาซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่ง
จังซี่เลยพี่น้อง
เนี่ย เอา
บ่ได้ปรุงพร้อมเลย
เหลือตบท้ายผักกะแยงนะครับ อ่ะ ปิดซะ ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินนำกัน นี่ เอาใส่หมด ผักกะแยงใส่แล้วพี่น้อง คักเลยล่ะ สูตรสำเร็จของแม่ลำเภา ขั่วกบใส่ผักคาด ใส่ผักกะแยง
ใส่ผักกะแยง นะครับ ใส่ผักพื้นบ้านเฮา
แม่น อ่ะ
มากินนำกันบาดนี้พี่น้องมา
อ่ะ ขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าว ร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ